เหรอแม่กูมาเหรอตายแล้วแม่มา
ไม่มาแล้วแม่มึงหนีนี่
โอ้แม่กูไม่เป็นนี่ค่ะกูเป็นคนเดียว
ว่าตอแหลก็เป็นทั้งบ้านเนี่ยเพราะหมวกกันน็อกมาเก็บมึงกับประแจของแล้วมันจะอยู่ในบ้านกัน
อ่ะเออมึงรู้ได้ไงเนี่ย
เอาอะไรพอนะ
ประแจ
ปัจแจเป็นไงวะ
ปัจเจ
กุญแจ
อ๋อกุญแจกุญแจกุญแจ
กุญแจ
กูรู้ โตแล้วไอ้เมิร์ฟแต่แน่
จะเป็นลุงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
กูไม่เป็นลุงกูเป็นป้า
โอ้ป้าเลยป้าเลยหน้าหูหน้าเหมือนลุงค่ะหน้าเหมือนลุงค่ะ
อุ้ยกูยังดีจะลุงจะป้าเด็กก็นับถือกูอย่างมึงก็ไม่นับถืออีสัตว์
เอ้โอ้ฉันเป็นป้าจ้ะเป็นป้าแบบ
กูตอแหลมึงอย่างที่มันบอกไง
ป้าแบบเบลเบลดูค่ะ
แล้วเหี้ยอะไรกูยังไม่มึงจับหลานแล้วกูกลัวหลานติดเชื้อ
โอ้โหนี่หลานก็โตมาหน้าก็เบลเหมือนฉันเลยจ้า
สตรีเมื่อกล้าพูดแล้วหน้าเบ้าอย่างมึงอ่ะให้มีคนเดียวทั้งโลกอ่ะ
ทำไมอยากเอาก็สวยไง
ตอแหลนรกถึงมาเกิดที่หายตกนรกเขาก็มาส่งผีเล่ร่อน
พิมพ์ดี พิมพ์ดีเด่นจ้ะโอ้โห
ตกทองกะหรี่ตะเพงมาได้กินกิน
ว้ายตายแล้วฉันไม่มีกลิ่นจ้ะฉันมีเจียวจ้า จะมาว่าฉันมีกลิ่นไม่ได้ฉันมีเจียวด้วย
สักลอยหน้าลอยตา
ทำไมล่ะเออฉันไม่คนสวยนะ
ตาลึกถึงกับหลุมนรก
ทำไมล่ะเบลจ้าใส่คอนแทคเลนส์
พูดเดินสักทีไรอยากได้ตุ๊กแกแก่
คอนแทคเลนส์สีฟ้าวันนี้นะ
กล้าใส่ได้ดอกตาจะบอดสักวัน
ทำไมก็
ใส่ไม่ล้างไม่อะไรนอนเลยจ้าที่ตัวประคุณไว้ตาบอด
เอาบอดก็เล่นใหม่ตาหน้าจ้า
ไม่ใช่ไพ่ไม่ใช่ไพ่อันนี้เล่นตลกกับกูป่ะ
ไม่ได้เล่นตลกทำไมหรอ
แต่เดี๋ยวเตะหูหลุด
หูไม่หลุดหรอกจ้า
อ่ะลองไหมล่ะมึงลองไหมล่ะ
นั่งลงก่อน
ได้ เฮ้ยจับจิต
จิ๋มทำไมยาวจัง
จิตต้องไม่บอก
ผมสั่งกับข้าวกินก่อนได้ไหมผมหิวแล้ว
ต่างที่มึงจะกินอะไรมันก็พูดมันเต้
ผมอยากกินอ่า คะน้า ผัก ปลาปลากระพงหางปลาจาระเม็ด ตรงหัวเป็นจิ้งจกครับผม
ไงนะ อีกเที่ยวดู
รวมมิตร ผักกระเฉด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้บอกคณะ
เอาปลาซาปลาช่อนอ่ะ
แต่ถ้าปลาช่อน
จ้ะ
อย่างอื่นมึงไม่กินนะ
ทำไมอ่ะก็มันเป็นอาหารทั่วไปที่เวลาไปคาเฟงคาเฟ่อะไรก็สั่งปลาซาปลาช่อนทำไม
ปลาซ่อนน่ะ
เย็นใจเย็น
ปลาช่อนปลาช่อน
ใจเย็น
ปลาช่อน
ปลาช่อนมันมีลูกคอกมึงเห็นไหมตัวแดงมันเลี้ยงลูกมันอยู่นะมึงเอาแม่คอกมาลูกอยู่ใครเอ้าเออมึงก็มีลูกแท้ๆมึงจากเวทนาสัตว์ ที่หายมันเป็นคำพาน่ะมันจะโตยังไงเอาเด็กอะเออ
อ๋อไม่ได้
เอาแม่งมาแล้วมัน
เออใช่สมมติถ้าเราเป็นพ่อคนเนี่ยใช่ไหม
เออจริง อ่าถ้าเกิด
บาย
ใครเอาน้องอูไปกินนะจะรู้สึกไง
อยากท้าทารก
ไม่ไม่มีใครคิดหรอกนะใช่ไหม
ใช่ เออ
ไม่มีใครคิดหรอกนะ
อืมใช่
เอางั้นผมเอาไม่เอาเนื้อสัตว์ก็แล้วกัน
มึงยังไงเหรอมึงเป็นอะไร
จ้ะ
มะพร้าวนะมึงเห็นไหมมันสูงเนี่ยหักปีนขึ้นไปเขาตกลงมาตายครอบครัวก็อยู่กันยังไงเออที่ผายเงินสามร้อยเนี่ยปีนขึ้นไปนะเออว่าเมื่อมึงเนี่ยที่ผายแล้วพริกเผาอ่ะเกิดมาเผาฟันตลบอบอวนเขาจางกันทั้งบ้านทั้งเมืองมึงไม่นึกเวทนาใครเลยเนาะที่ผายกินแปลกๆธรรมดามีไม่แดกซะแล้ว
ไม่ต้องมามองจ้ะมองอะไรคุยกับเขาสิ
กูจะมองลูกจะมองไอ้โน่โน่กูไม่อยากจะมองมึงหรอก
โอ้โหมึงหาตามมองกูก่อนจ้า
มองอย่างมึงอาเสียงสายตากูต้องมาน้ำมนต์ล้างตอแหล
โอ้โห มองกูก่อน มึงอะไรจ้า
อุ้ยสำเพ็ง
โอ้ หน้าหันมาเหมือนพ่อปู่เลย
อุ้ยกูเหมือนพ่อปู่มันมันไม่ยาเนี่ย
เอาแม่ย่าผัดพริกเผาครับผม
กินไม่ยาผัดพริกเผา
ครับ
ไม่ยาสุโขทัยอะ
จ้ะ
โอ้ยเฮียจะกินไม่ยาเขาเป็นมิ่งเมืองอยู่นะ ไอ้เฮียเขาจะเอากราบไหว้ใครแล้วมันไม่ยามาผัดอะ ว้าชิบหายนี่บ้าไม่มีกำหนด
ลืมข้าวไปมีกำหนดด้วย
เอาน้ำพริกปลาทู
บ้าเป็น infinity
เอาแล้วนะ
น้ำพริกปลาทูไปเลย
มึงกูกินอะไรนะพริกปลาทู
คนไทยทั้งนั้นเนี่ย
อ่าได้ได้ได้อันนั้นพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูครับ
ปลาทูไม่มี
ไม่มีปลาทู
ก็อยากกินจริงนะดิ
อ๋อนี่มีมีปลาทูครับมีปลาทูแต่ทำน้ำพริกได้ใช่ไหม
ก็อยากกินก็อยาก
ทำได้น้ำพริกมี
เอ๊ะโอเค
มึงพอกินง่ายๆตัวเท่านั้นบนตาสักกรอบเนี่ย
อันนี้พอแน่ทั้งงานเลย
ทอดไม่ได้อะน้ำมันหมดไม่มี น้ำมันไม่พอทอดได้ที่ขายทอดกี่วันจะสุกกันเนี่ย แก๊สกูหมดแต่ละมั้ง
พูดปตทอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปเติมน้ำมัน
ไม่ใช่แก๊สโซฮอล์อีกเดียวน้ำมันพืช
ไอ้เหี้ยจะคิดว่าทำไม
แต่ละแหน่แย่งปากโอ้โหผู้ใหญ่ที่คุยกันนี่แต่ละแหน่
อยากคุยกันทำไม
ตอดแท้จริงเลยอีหมอยเจ็บรู ใหญ่ก็คุยกันโอ้โหแต่
โอ้ยอย่าเอาแต่เป็นลูกจ้างฉันคุยไม่ได้ไงล่ะ
กูด่าย่าสอนหรือว่ามึงน่าโตไปยังไงเนี่ยฮะ
ทำไม
ยิบหายพ่อแม่ไม่จำไม่สอนก็แล้วก็คุยจะไม่ให้แย่งปากพูดไม่มึงไม่พูดเลยไง
แม่บอกเลยถึงไม่จำไง
ก็มึงเป็นเด็กกันไรไง เอาแหละไอ้ที่อะไรอีกแล้ว
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เอาสวัสดีค่ะ
เอาน้ำส้มแก้วแล้วไง
กินน้ำส้ม
ไอ้โลกกินปากบวมมาแล้วอ่ะ
ของร้อยแปดมีไม่กินกินน้ำส้ม
ครับแต่ขอไม่เอาน้ำส้มนัตเต้นะครับ กินแล้วปากบวมเลย เออไม่ได้ไปฉีกกระจับมาแล้วปากบวม
กินกันน่ะ
ไปกินน้ำส้มไปแล้วบอกไอ้แน็กกูปากบวมไปกินอะไรน้ำส้มมีนัตตี้บอก
เออ
โยคิดดี
ไอ้โลกอย่ามาอย่าอย่ากินให้ดี
ผมน่าจะ อาจจะมีมดอยู่ในน้ำส้มคุณแล้วเขากัดปากผม
ไม่เกี่ยวว่าของมันสกปรก ชิบหายไปลงอีกกูโอ้ยเราแต่ไม่ได้แค่ดีนะกูเห็นกูไปบ้านมึงค่ะ
เก่งกู ทำไมมึงเป็นยังไง
ไปยืมหม้อหุงตั้งวัดมาใบ
เออ
ใส่น้ำต้มกันอยู่หลังบ้านนะน้ำในห้องน้ำลากสายยางออกมาต้มแกซื้อกินกันนะแกรู้ป่ะ
มันอร่อยมันมีเนื้อจ้า
เนื้ออะไรนี่ดอกเนื้อพี่นะไม่ใช่เนื้อส้มครับเนื้อส้มโอ กูรู้สิกูทำของขายมาก่อนสีลอยฟ้องแม่เก่งไว้เนื้อแช่ตู้เย็นนั่นขึ้นเป็นสามชั้นนะสี่ชั้น
อ่ะ
เนื้อชั้นน้ำชั้น
ดีจะได้ไม่ต้องไปซื้อคอนโดมีชั้นไงเข้าใจป่ะ
ตลกไม่กูอยากจะขำ เล่นมุก